นะครับดูครับขำเลยครับ <coughs> ไหนอะ ไหนอะ
แล้วอะไร
ไหนอะ ไหนอะไม่กูมาปั่นแฮะ
เก่าอะ
เฮ้ย
ประกอบตอนที่ 73มาใหม่ๆก็หมดตังค์เยอะนะเพราะว่าแม่งเล่นของแบรนด์ไง
เฮ้ย ไม่กูมาปั่นใครเนี่ย <coughs> คนไหนล่ะแป๊บนึงกูปิดแอล คนดูครับหา donate 20 บาทครับซื้อถ่านซื้อรีโมทแอร์ครับ ที่ว่ามีแก <coughs> พี่ชายพี่สาวครับพี่
ครับ
เอ้ยอันนี้ใช่แก๊ง VSC ที่จะมาลงหรือเปล่าพี่
แก๊งไหนครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่รู้กูก็ไม่คุย
แล้วคนนี้ก็ว่า
พี่ชายพี่สาวครับ
ครับ
ใช่พี่พวกพี่ใช่ แก๊งที่จะมาลงหรือเปล่า
ข้างหลังเลยค่ะ
คนไหนครับ
อ้าวฮันนี่
<coughs> พี่ชายครับพี่สาว
ครับผม
ครับว่าไงคะ
ใช่แก๊ง VSC ที่จะมาลงหรือเปล่าพี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ VSC ครับผม
จะมาลงครับแต่ว่าไม่ใช่ VFC
เอาแล้วพี่แก๊งอะไรครับ
เป็น
ชื่อแก๊งผมชื่อดิวะครับ
อะไรนะครับพี่
ชื่อดิวะครับ
ดีวะ
ครับผม แบบ MKK ดิวะอะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วแก๊งพี่ดีวะแค่นี้เหรอใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะอย่างเวลาเรียกสมมติ น้องชื่อเซนนี้มันก็จะเป็น
อืม
เซนดิวะแบบนี้อะ
อืม แล้วพี่คิดว่าสูตรที่อยู่ด้านหลังผมมันเท่ไหมครับ
เท่ครับผม
เท่เมื่อวานยังคุยกับน้องอยู่เลยว่าโอ้โห
อืม
แบบ MKK เปลี่ยนไปเหมือนกันนะเนี่ยอะไรเงี้ย
คือ มันก็ต้องเท่อยู่แล้วนะพี่เนาะเพราะว่า ด้านหลังที่ผมใส่อยู่เนี่ย ก็เป็นโนหนึ่งซัมเมอร์ครับตอนนี้
อืม ครับผม แก๊งพวกผมแบบ
โอ้ โห
ขอฝากตัวด้วยนะครับพี่ชาย
ครับผมแกล้งอะไรนะครับดีวะ
ดิวะครับผม
ดีวะ
ดีวะ
ได้ครับเดี๋ยวผม เห็นเดี๋ยวผมรับฝากตัวนะครับผมชื่อบูมนะครับ
ครับผม
พี่ชื่ออะไรนะพี่ชาย
เออพี่
ดีวะ
ผมชื่อเซนครับผมพี่ชาย
เซน ดีวะ แล้วพี่สาวชื่ออะไรล่ะครับ
อืมพี่ชื่อโคอี้ดิวะครับ
อะไรนะพี่ ผมขออีกทีได้ไหม พี่สาว
เออ พี่สาวผมชื่อโคอี้ครับโคอี้
อืม
ครับผม
โคอี้ดีวะ
ใช่ครับผม
ผมชอบชื่อแก๊งอ่ะ นี่จะลงสูตรสีอะไรครับ
อืม ยังไม่ชัวร์เลยครับผมแบบ
ยังไม่รู้เลยครับ
ใส่สีขาวไหมครับผมให้ใส่
โอ้ย เขาจะโดนรุ่นใหญ่เขาจัดการหรือเปล่าครับพี่ชาย เหมือนเขามีรุ่นใหญ่ใส่สีขาวอยู่หรือเปล่า
ไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวผมเชียร์ให้ อยากใส่สีขาวไหม เดี๋ยวผมคุยให้ได้นะสีขาวอ่ะ
โอ้ พี่รุ่นใหญ่จะไปคุยกับพี่ LK ให้เลยเหรอครับเนี่ย
ครับผม พอดีว่า ก็เป็นแก๊งโนหนึ่งซัมเมอร์ครับ ตอนนี้ผมก็ คุยได้ทุกแก๊งครับ
อ๋อว่าแต่ คุณตีใหญ่เขาอยู่ไหมครับเนี่ย
อ๋อตีใหญ่นะครับ
ใช่ครับใช่
ตอนนี้ยังไม่อยู่ครับ มีอะไรกับตีใหญ่หรือเปล่า เพื่อนผมเองอ่ะ
อ๋อเพื่อนพี่ชายใช่ไหม
ครับผม เมื่อวานนี้ก็กอดคอ้กันแทง LK อยู่แลนด์เขียวเลยครับเมื่อกี้
โอ แสดง โอ้รุ่นใหญ่เลยครับ
อันนี้เป็นอะไรกับตีใหญ่หรือเปล่าครับ เคยรู้จักกันมาก่อนเหรอ
อืมเป็นเพื่อนเพื่อนที่เคยรู้จักกันครับเพื่อน
อืม คิดถึงตีใหญ่ใช่ไหม
อ๋อคิดถึงในฐานะเพื่อนครับในฐานะ
ในฐานะเพื่อนเนาะครับ
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวผมบอกนะครับ
พอดีแบบ
อะไรนะ โคอี้ดีวะ
ใช่ครับโคอี้ดิวะ
เดี๋ยวผมบอกนะครับ เป็นเพื่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
เป็นแค่เพื่อนจริงๆเหรอครับ
เดี๋ยวยังไงถ้า ใช่ครับเพื่อนครับ ถ้าตีมาฝากบอกหน่อยละกันครับว่าโคอี้ดีวะกลับมาแล้ว
โคอี้ดีวะกลับมาแล้ว คิดถึงแบบนี้ใช่ไหมครับ คิดถึงเพื่อนตี เพื่อนเลิฟ
คิดถึงเพื่อนครับใช่
เดี๋ยวผมบอกเพื่อนผมให้นะครับ เพื่อนผม
อันนี้พี่ชายเป็นแบบเพื่อนกับพี่ตีใหญ่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นเพื่อนกับตีใหญ่ครับ พี่ชายมีอะไรฝากถึงตีใหญ่หรือเปล่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะเข้าเมืองมาเนี่ย
นั่นแหละครับ มีแค่พี่สาวผมฝากความคิดถึงไปเฉยๆครับ
อืม พี่สามพี่โสดไหมครับ
โสดครับผมตอนนี้โสด
เพื่อนเพื่อนผมตีใหญ่ก็โสดอะดีครับ มีเบอร์เพื่อนผมยังครับ พี่โคอี้ดีวะ
มีแล้วค่ะมีแล้ว
มี
รู้จักกันนานแล้วแต่ไม่รู้ว่าเป็นเบอร์เก่าหรือเปล่าตอนย้ายไป
อืม น่าเพื่อนผมช่วงนี้เปลี่ยนซิมบ่อยอะดีครับเอาเบอร์ไว้ใหม่ไหมครับ
ได้ครับได้
เบอร์1 ถึง 6ครับเบอร์เพื่อนผม
1 2 3 4 5 6เหรอ
ครับผม
เขารู้จักตั้งแต่เขาใช้เบอร์แบบเบอร์อะไรก็ไม่รู้
168หรือเปล่า
ไม่ใช่ด้วย
เมมไม่ได้ครับ1 ถึง 6ครับ1 2 3 4 5 6ตีใหญ่รักจริง เพื่อนผมเองอะ เดี๋ยวผมพรุ่งนี้เดี๋ยวผมไปบอกให้นะว่าโคอี้ดีวาคิดถึงเขากลับมาแล้ว
เออ แค่บอกว่ากลับมาพอค่ะเดี๋ยวบอกว่าคิดถึง
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเสียมให้อีกนิดหน่อย เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับเดี๋ยวผมจัดการให้
ลุงมีไหนอ่ะไหนมี
อุ้ยมันดีก่อนไอ้หนู
ว่าแต่อันนี้พี่ชายรุ่นใหญ่ชื่ออะไรเหรอครับเนี่ย
อ้าวเมื่อกี้ผมยังไม่ได้แนะนำตัวไปเหรอครับคุณผู้หญิง
อ๋อพี่ชายเขาชื่อบูมใช่ไหม
ใช่ครับบูม MKK
ครับผม
บูมอะไรนะครับ
บูม MKK ครับ
โนหนึ่งซัมเมอร์ใช่ไหมครับพี่ชาย
ใช่ครับตอนนี้ก็เป็นนอนหนึ่งซัมเมอร์ พอดีว่า ไปจิ้มแก๊งไหนก็ไม่มีแก๊งอยากเล่นด้วยเลยอะเดี๋ยวเพราะช่วงนี้แบบ ไม่รู้ว่าเขากลัวอะไรพวกผมอะ
โอ้
โอ้พวกผมก็กลัวเหมือนกันครับพี่พอพี่มาคุย
อัน แบบ สมมติพี่ชายแบบว่าสมมุติถ้าผมอยากไปใส่สีแดงด้วยที่พี่ชายแบบจะอนุโลมพวกผมบ้างไหมครับ
มันก็ต้องคุยกับ ให้ต้องให้โคอี้ดีวะไปคุยกับตีใหญ่รักกันจริงอะครับว่า
อ๋อ
ไปออนพี่ตีใหญ่ให้ใส่ได้หรือเปล่า
โอเคครับผม
แต่ต้องให้โคอี้ดีวะไปคนเดียวนะถ้าอยากใส่สีแดงอะ
อืม
พี่โคอี้สนใจไปขอตีเพื่อนผมไหมครับ
อ๋อจริงๆก็อยากลองไปคุยดูเหมือนกันค่ะเพราะยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องสีแดงไง
อืม
แต่ถ้าได้คุยกับ MKK ที่เป็นแบบโนหนึ่งของซัมเมอร์ก็น่าจะสบายใจกว่า
<coughs> พูดถูกก็ถูกอีกครับMKK ตอนนี้เป็นโนหนึ่งอะ
เมื่อวานเห็นอยู่ครับที่แลนด์เขียว
เดี๋ยว ใช่ไหม
คือที่อีกสีหนึ่งเขายังไม่กล้าทำอะไรพี่รุ่นโตเลยอะค่ะ แบบไม่กล้าควักอาวุธเลยอะ ที่แลนด์เขียว
ก็ถึงบอกไงครับว่าให้ผมคุยให้ไหมเรื่องจะใส่สีขาว
แล้วค่ะ
เดี๋ยวทางนี้ ตีเพื่อนผมจัดการให้ครับ
งั้นเดี๋ยวรอตีเพื่อนเลิฟมาก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเราไปคุยกันอีกที
สรุปเป็นแค่เพื่อนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับตอนนี้เป็นเพื่อนกันอยู่
งั้น ไปขี่รถเล่นกับผมไหมครับ
พี่สาวผมว่างพอดีครับตอนนี้
พี่สาวว่างไหมครับ เดี๋ยวผมพาไปรู้จักอีกคน
ไปรู้จักกับใครเหรอครับอันนี้
ปื๊ดเพื่อนบูม
อือหือ
โอ้
เดี๋ยวผมพาไปหาปื๊ดเพื่อนบูมเองครับไปไหม
อืมเดี๋ยวไปหาเปิดเพื่อนบูมกันหน่อยก็ได้ครับได้อยู่
แน่ครับ เดี๋ยวผมขอโทรหาเพื่อนแป๊บนึงนะครับ
ได้เลยครับได้เลย
รอสักครู่นะครับ <coughs> โหลพี่ปื๊ด พี่ปื๊ด
ไป
อยู่ไหน
เรียกกูวะ
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่โรงพักไปทำไมมีอะไร
เออเดี๋ยวพาไปแป๊บนึงเดี๋ยวพาคุณไปหา
ใคร
เออแป๊บนึง
เจอเวทเจอเวท ไอ้แบงค์ถอดเกาะให้ไวเลยไอ้แบงค์
ขายปลาแล้วขายปลาขายปลา
กูไปมั่วเลยแหละ
ขายปลาเลเวลอ่ะขายปลาติดเลเวลอ่ะ
เออได้ ขึ้นมาเลยครับพี่ชายพี่สาว
ครับผมพี่บูม
พี่ชายชื่ออะไรเนี่ยครับ
ได้เลยครับพี่บูม
ชื่อเซนครับผมชื่อเซน
เซนดิวะ
ครับผม
กับโคอี้ดิวะ ใช่ไหมครับ
ติวะเฉยๆนะ
อ๋อนี่ครับขึ้นมาเลยครับ
นะครับ
เดี๋ยวผมพาไปหาเพื่อนปื๊ด
โอ้โอเคครับผม
มีรถขับกันยังครับนี่
ยังไม่มีเลย
ได้ครับเดี๋ยวผมให้คามุโชไปขับ
ไอ้อย่าเพิ่งตีเล่นดิ
ค่ะอะไร
เด็กเล่นแล้ว
<laughs>
รถอะไรนะคะพี่บูม
คามาโช
อ๋อ
รถนั่งสี่ครับ
ฮัลโหลไว้ว่าไง ใครจะมา โอเคได้ได้เดี๋ยวพี่คุยด้วยแป๊บนึงนะพี่ไปคุยเดี๋ยวโอเคครับ
นี่ครับคุณโคอี้
เอ้า
โอ้พี่เบิร์ดสวัสดีครับผม
ใช่เหรอ สวัสดีครับบอสโคอี้เหรอ
สวัสดีครับ
บอสโคเหรอ
อ้าว
ใช่ค่ะพี่ปื๊ด
รู้จักกันด้วยเหรอ
โหลเพื่อนตายสามนะ
เป็นเพื่อนกับไอ้นี่ไง X Degenery ไง
อืมเป็นเพื่อนกันมาก่อนเหรอ
นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วตกลงจะกลับมาทำนี่เหรอเวอร์ซาเซ่นะ
ตอนนี้ไม่ได้ทำเวอร์ครับพี่ปื๊ด
เขาบอกเรามาว่าเขาจะทำดีวะนาย
ทำ ไม่ทำสาริกาเหรอ
นี่
อยู่นี่น่าจะทำดีวะครับดีวะ
ดีวะ
ใช่ครับแบบโคอี้ดีวะแบบนี้
อุ้ยเป็นเรื่องละ
เขาบอกว่าเขาจะใส่สีขาวให้เราไปคุยให้หน่อย
<laughs>
<coughs> ด้วยความที่เราเป็นโนหนึ่งซัมเมอร์เนาะเราก็คุยได้อยู่แล้วถ้าอยากใส่อะ มันไม่ใช่เรื่องยากหรอก
ถ้าสีขาวครอบครัวพอคุยให้ได้นะ เอาไหมเอาขึ้นครอบครัวไหม
ไม่
พี่บูมเขาบอกจะไปคุยให้อะครับพี่
อ่ะ พี่บูมรุ่นใหญ่
ใช่เหรอ
ใช่ครับบอกว่าจะ
ใช่ใช่
MKK จะไปคุยให้ว่าจะให้ใส่สีขาว
เป็นเรื่องละ แต่ถ้าคุยอะคุยให้ได้แต่สภาพแก๊งน่าจะอยู่ไม่ถึงเดือนอ่ะน่าจะแตกก่อนอ่ะเงาไหมล่ะ
หมายถึงดีวะหรือ MKK ครับอันนี้
ทั้งดีวะทั้ง MKK อ่ะ อีกจะเอายังไง
MKK โนหนึ่งครับพูดอะไรออกมา คือตอนนี้ใครก็ได้ เวลาเจอพวก MKK นี่ก็แทบกราบเท้าวิ่งมาหาครับไม่มีใครกล้าเล่นด้วยตอนนี้
แต่เพิ่งรู้ว่าพี่ปืดอยู่อ่ะไอ้นี่แล้วเนี่ยอยู่ MKK แล้วเนี่ย
ได้เหรอ
นึกว่าจะไปนึกว่าไปเล่นกับไอ้นี่ซะอีก
เรื่องอะไร
พวกพี่หวังอ่ะ
มันก็ต้องเดินตามทางของมันอ่ะคนเราอ่ะ
อืม
มันต้องมีทางเดินเป็นของตัวเอง เหมือนอะไรดีวะเนี่ย ไปตั้งเป็นเอาใหม่นะพี่ตั้งให้ไหมอุจิวะไหม
ไม่ดีครับพี่ไม่ดีที่นี้ดีกว่า
เอาไหม อุจิวะเลยไหมแบบว่า เห็นหมดอ่ะ
อันนั้นส่วนใหญ่มันจะเป็นคนอื่นอะดิพี่ของตัวเองไม่ค่อยได้ทำอะไร
อ๋อ แล้วจะมาไหมพวกไอ้ไลก้าอะไรเขาชื่ออะไรนะ
ไทก้าหรือเปล่า
ไอ้กา
อะไรก้าอ๋อโอเค
อันนี้ไม่มีครับมีแต่ New X ดิวะอันเนี้ยคือมา
อ๋อ อ๋อคือมาเลยใช่ไหม
เลย ใช่ครับเป็น
แต่เห็นเขายังจีบสาวอยู่เลยนะผมเห็นว่า ก็คือทำเป็นแบบทำทรงจะแบทเทิลอ่ะ
แต่ถ้ามาที่นี่ไม่มีหัวเห็ดแล้วนะครับหายแล้ว
หัวเห็ดคือ
ช่างมาเถอะครับพี่
แล้วจะยืนแลนไหนครับดีปะ
แลนเขียวไหมครับผมคุยให้ปะตอนนี้เลยปะขึ้นรถมา
เอาอะไรปะ
มาครับมา
แลแลน้ำตาลดีกว่าครับพี่ปื๊ดแลน้ำตาล
น่าจะกลับไปยืนแลนเวอร์ครับแลนน้ำตาล
ดูแลนน้ำตาลมีสองแก๊งสามแก๊งแล้วครับจะยืนแลนเขียวดีกว่าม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 า
เออ ตรงข้ามกันก็เป็นบ้านอะไรนะ L2 โอ้ยโอ้ยไม่น่ามองเลย
ไปยืนแลนเขียวดีกว่าไหมป่ะป่ะผมไปคุยให้ป่ะป่ะขึ้นรถมามา
อืม
แก๊งดีบ้านเนาะเดี๋ยวผมบอกให้
อืม เดี๋ยวรอหน่อยก็ได้ครับพี่บูมรุ่นใหญ่ผมกลัวแบบยังไม่ทันได้ขึ้นก็จะแตกก่อนซะแล้ว
อืมอย่ากลัว
แลนไหนที่มันเหลือวะ
แลนเขียว ไม่มีใครแย่ง
เอางี้ยืนแลนคาโนเลยไหม
และน้ำตาลใคร
แลนน้ำตาลเหรอมันไม่มีคนยืนนะแต่ว่าตรงข้ามมันเป็นบ้าน
แลนน้ำตาลมีเวทมีเวท มีเวทยืน
ใช่เหรอ
อ๋ออะเวทเหรอ
ครับผม
มีเวทมีบูมี L2 อ่ะ
อ๋อถ้าเวทก็น่าจะพอคุยได้อยู่ครับพอดีมีเพื่อนสนิทอยู่ ในเวท อาจจะพอคุยกันได้
ไม่อยากยืนแลนเขียวแล้วเท่ๆอะไรเงี้ย ไม่สนใจแล้ว
แลนเขียวมันหน่วงครับมันหน่วงแบบหน่วงไป
จริงครับ แลนเขียวผมเห็นมีทั้งหญิงทั้งชายเลยหรือเปล่าครับสี่ขาวอ่ะ
ใช
เดี๋ยวผมไล่ออกไปให้หมดแล้ว
อุ้ย
เราไปดูดิมันไม่มีใครนะตรงแลนน้ำตาลอะไปดูดิ หนึ่งสองสาม มันเกินคนหนึ่ง ไปกันนู้น
ไปครับ พี่ชาย
<coughs> เขาไม่กล้าไง เพื่อนบูมอ่ะ เดี๋ยวค่อยรอเดี๋ยวรอตีใหญ่เพื่อนบูมมาคุยให้ดีกว่า
จริงครับพี่บุ๋ม อืมครับผม
เดี๋ยวไปคุยตอนนี้เลยอ่ะบูมคุยให้ได้นะ
ใจเย็นครับพี่บูม
อะไรนะ อ๋อ
ใจเย็นครับพี่ชาย
โอเค ถือว่าน้องชายขอแล้วกันนะเมื่อกี้ พี่ก็ไม่อยากลงเดินไปเท่าไหร่หรอก
จริงครับพี่ชาย ครับผม
ถ้าน้องชายไม่ขออ่ะพี่เรียบร้อยแล้วเดินไปคุยให้แล้วเมื่อกี้
กลัวพี่บูมลำบากด้วยครับเลยเอาไว้ก่อน
ไม่เป็นไรครับเรื่องเล็กน้อยเรื่องแค่นี้
เอ้ยเซนไปเล่นหน่อยป่ะน้อง
พี่ไปกลับเหรอ
พี่บูมไปเล่นไหมครับ
ไปเล่นไหนครับ
บีบีครับบีบี
บีบีนะผมไปผมขึ้นที่หนึ่งบ่อยผมเบื่อครับ
เนี่ยแลนอู่รถอะตรงอู่รถอะเห็นปะ มันจะมีแลนอยู่อะมันซื้อน้ำส้มน้ำส้มได้ด้วยนะตรงนั้นอะ
ตรงอู่รถเหรอพี่ปื๊ด
แลนตรงอู่รถ
ใช่ เบิกรถได้เลยอะ
ตรงอู่
คาสิโนเหรอ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ตรงอู่รถสิ
ตรงอู่รถมันก็เป็นแลนยืนได้เหมือนกันอ่ะ
มันมีที่เบิกรถ
อ๋อให้ยืนตรงนั้นใช่ไหมเฟิร์ส
เออยืนตรงข้ามอ่ะ
ใช่
อ่า
มีปั๊มน้ำมันในตัวด้วยโอ้โห
และ แล้วตรงนั้นวิวดีด้วยนะไม่มีใครแย่งด้วย
มาไหมเดี๋ยวพาไปดูตรงนั้นอ่ะ
มา
ไป
ได้
มามาเดี๋ยวพาไปดู
ไปเลย
ได้ครับพี่ปื๊ดได้
กูเป็นไกด์ซะแล้วตอนแรกกูจะมากวนตีนเขาตอนนี้กูเป็นไกด์ซะละ ใช่เรื่องเหรอวะ แล้วกูต้องขับรถให้ด้วยเอา กูรุ่นใหญ่
อันนี้รถรุ่นอะไรเหรอครับพี่
โคมาดาบอันนี้ ไอ้เหี้ยมันกูเป็นเด็กเดินอ่ะใช่เหรอวะ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ มันกูเป็นเด็กเดินอ่ะตอนนี้ มีเพื่อนสวัสดีครับ <coughs> เนี่ยยืนตรงนี้ก็ได้เบิกรถตรงนี้ก็ได้
เบิกเบิกรถตรงไหนนะ
ตรงนี้ครับตรงนี้ อ่ะแล้วปืนเพื่อนบูมอยู่ไหนนี่มายังนี่
แล้วร้านค้าก็อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่
โอ้
เฮ้ย
ย
บูมนี่หว่า
เนี่ยยืนตรงนี้เลยอ่ะ
นู่นตรงนู้นก็ได้
เออยืนตรงนั้นน่ะ เออไม่มีใครเลยอ่ะเนี่ยมีเบิกรถมีซื้อของมีตู้ ATM มีทุกอย่าง เนี่ยไปยืนนู้นก็ได้อะไรยืนในแบบนี้ก็ได้
การคนเช็ค ABS ด้วยนะตอนนั้นพี่ขับรถเข้ามา
เออ
บอกให้บอกเขาด้วยขึ้นแก๊งต้องจ่ายสวยให้เราดิ <laughs> เมียว
จังหวะไอ้โซนยืนตรงนี้นี่ไง
ให้พี่ตีมาคุยเอาดีกว่า
เดี๋ยวบอสยืนสั่ง ข้างบนนี้นี่
<coughs> เป็นไงครับคุณโคอี้คุณเซน เป็นไงครับตรงนี้ดีไหมครับ
อืม สวยครับสวยตรงนี้ทำเลดีครับผม
อันนี้คือเป็นความคิดที่แบบดีมากเลยครับไม่คิดมาก่อน
ไม่แต่ว่า ไม่มีใครยืนเลยใช่ไหมครับตรงนี้
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีไม่มี
อ้าวแล้ว MKK อ๋อมีบ้านใช่ไหม
ครับผม MKK ก็ยืนได้ทุกแลนด์นะครับแต่ส่วนใหญ่เยอะ อยู่บ้านมากกว่า เดี๋ยวบอสบูเป็นเด็กเด่น
โอ้ยเดี๋ยวมายืนตรงนี้แหละถ้างั้น เอาตามคำแนะนำรุ่นพี่รุ่นใหญ่เลย
แล้วเริ่มมายังอ่ะขึ้นแข้งพร้อมกันมันได้ของอยู่นะของเยอะนะ
เดี๋ยวน่าจะอีกวันสองวัน
พยายามเอาให้ครบ30ก่อนอ่ะเอาสล็อตปงสล็อตผีมาก่อนอ่ะ ของจะได้เต็มระบบ แต่ปืนเก่าๆเรามีกันอยู่แล้วป่ะ
30คือไม่พี่ปืน
อาวุธอะมีอยู่แล้วพี่อาวุธ
ใช่ป่ะ ไม่แต่มันได้ปืนเพิ่ม10กระบอกอะไรพวกนั้นน่ะ
มีอยู่ ใช่อันนั้นเดี๋ยวให้น้องน้องที่แบบ ที่พามาจากที่อื่นอะเดี๋ยวให้น้องมันมา
อืม ไปดำน้ำมาแป๊บเดียวก็ได้แล้วได้ของฟาร์มแล้ว
ผมว่าถ้าฟาร์มที่นี่ดำน้ำนะครับรวยสุด
พี่ พี่เบิร์ดครับตอนนี้ที่นี่ AirDrop เป็น
ดำน้ำโอเคครับ
tier ไหมครับพี่
เตีย25นะ25คนใช่ป่ะ
ครับผม
มันไม่เพิร์ดมันมีไอ้นั่นครับ airdrop อะมันมีลูกเล็กๆอะที่ว่ามันมีกำจัดไอ
อืม
จับกัดคนเข้าอยู่อะผมไม่มั่นใจต้องไปถามแก๊งแบบพวกแก๊ง tier หนึ่งไอ้ tier สอง tier สามอะ เขาเล่นลูกไอ้ silver bronze อะไรเงี้ย
อ๋อโอ เค
silver bronze อะไรพวก
อ๋อที่มันมี
ครับพี่
เนี้ยของ
diamond silver อะไรนั่นใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ของมันก็จะได้เยอะตามไอ้น่ะได้เยอะตาม
ใช่ใช่
rank ไปอ่ะ
อ่าฮะแล้วลูกปกติคือไม่มีเหรอครับแบบ
ไม่มีครับ
ที่แบบจับฉลากอะไรอย่างงี้ไม่มีใช่ไหมก็
ไม่มีไม่มีแล้ว
อ๋อก็จะเป็นสล็อต30ไปเลยเนาะ
อ๋อ
ใช่คือเราเลือกที่จะเข้าลูกไหนก็ได้ถ้าคนเรามาเยอะลูกไหนก็ไปบวกลูกนั้น
อ๋อ
มันจะมีพวก buff อะไรพวกนี้ด้วยครับมันก็เลยแบบ
แล้วก็ใครลั่นๆในแก๊งก็ บีบี จะได้เพชร
อ๋อ กิจกรรมเมื่อกี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ ใช่ใช่
กล่องละ180,000ละกล่องอัปเกรดบล็อกที่มันเป็นรูปถุงเท้าอ่ะกล่องละประมาณ180,000 200,000อะตอนเนี้ยครับ
คนดูกูปิดแอร์ไม่ได้ บูมเกเดไปเลยเกเดอยู่โป๊กเกอร์ไอ้ครับ
อย่างนี้บอสโมจิต้องกลับไปอยู่กับบอสโพป่ะเนี่ย
โคอี้ มาเหรอ
เห็นว่าดีบอกว่าพี่หวังตามตัวไปจับโฮปก็เลย
เดี๋ยวโดนตีจีบนะนี่
อ๋อ
ผมเดินไปละ
น่าจะคนละทางหมดแล้วครับตอนนี้
ตอรี่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าพี่ตีมาเดี๋ยวกูวางงานให้เลย
ใช่พยายามเอาให้ครบสล็อตมันจะได้ของคุ้มไง
เดี๋ยวกูวางงานให้เลยอ่ะพวกเนี้ย
เนี่ยเดี๋ยวขึ้นแหละแต่น่าจะขึ้น25ก่อน
ถ้า25กับ 30ของแตกต่างกันนะ
โบม ไอ้โบม
ครับ
ลองพยายามขึ้น 30ไป
พอดีว่าอากาศมันร้อนอ่ะ
โอเคครับ
แล้วค่อย
บูมมีไอติ
เดี๋ยว
เอาออก
มกินหรือยัง
ลองดู ไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ย airdrop ตอนนี้ใช่ไหม
มีครับ
ใช่ใช่
พวกพี่ไป กันป่ะอันเนี้ย
Diamond Gold Silver
เปล่าพี่จะบอกว่าพี่ไม่ได้พกเฉยๆอย่ามาขอนะ
bronze
อันนี้
อ๋อ
ก็
สม
MKK ไปกันไหม
อยู่ แต่ Diamond ครับ
สมมติ สมมติ Diamond Gold Silver นี่ก็คือจะแบบจะจำกัดคนไปเรื่อยๆถูกไหมครับพี่เบิร์ด แบบ10 คน
ยังไงอะ
ยังไม่มี
20คนอย่างนี้หรือเปล่าครับหรือว่า
มัน เข้าได้100กว่าคนนะเขาดูดิ
มึงใช้ของอะไรแอร์ ใช้ของอะไรไม่รู้มันมีปุ่มปิดข้างๆอยู่อ่ะแต่กูขี้
128 คนอ่ะ
แต่ว่าเล่นได้ทางแกงไหมครับพี่เบิร์ด
เกียจขึ้นไปปิด
น่าจะทั้งแก๊งผมไม่รู้เรื่องเนี้ย
ถ้าเป็นพวกบอลกับ silver ผมไม่มั่นใจครับต้องลองไปถามสภาดูอันนั้นอ่ะเรื่องการเข้าอะครับเพราะว่า
อ๋อโอเค
ใช่ใช่
เหมือนเคยมีคนบ่นอยู่ว่าแบบเล่นเกินกี่สล็อตเนี่ยแหละจำไม่ได้ละ
อ๋อโอเคครับผม
แต่น่าจะไม่เกิน 25 สล็อตมาครับต้องลองไปถามสภาดู
มันปิดได้แต่กูอีก แทงมันเพื่อน มันจะให้นายเป็นเด็กเดินเลย
อ๋อแต่ต่อให้เราขึ้น
โคอี้แฟนลองเอ็กใช่เหรอ
ต่อให้เราขึ้น 30เราก็ยังสามารถไปเล่นไอ้ดับพวกนี้ได้ใช่ไหมครับ
เอา
ใช่ครับใช่
แบบแต่เข้าไปแค่ 25คนไม่เกินอ๋อโอเค
แบบนี้ก็ เดี๋ยวกูเดิน story พี่น้องหักคอกันเลยเดี๋ยว
มันจะมีแบบ ต้องไปถามสภาเรื่องรายละเอียดพวกเนี้ยครับผมไม่ค่อยมั่น
เดี๋ยวกูจะ
โอเคไ
ใจเลย
เอาให้พี่น้อง
ด้ครับขอบคุณครับ
ครับ
มาหักคอกันอะ <laughs> เอาลอง
แบบใน
บอสบูม
เอ็กมา
airdrop มันจะมีพวก
ต่อเลย
buff ด้วยนะพี่ airdrop อะ
เจอตอนพี่ตีจีบโคอี้อยู่แบบเนี้ย
ต้องไปลองศึกษาดูครับพวก buff อะ
อ๋อ โอเคครับครับผม
พวกปั๊มยาไม่ได้นาโนวิ่งไวอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
โอเค
ครับ บอมสุกมา
airdrop ดิ
เอาไม่คุยกับเขาอ่ะนะเอาวิ่งมาทำไมเนี่ย
ตัวครับ
ครับพี่โบม
พี่เซนกับพี่โคอี้เอารถไว้ใช้ไหมเดี๋ยวผมเบิกรถไว้ใช้มีรถใช้เปล่า
ครับ
ได้ครับได้ครับพี่บูมได้ครับผม
ได้ครับ
ได้ครับผม <coughs> พอดีว่าผมจะไปเก็บ airdrop ลูก diamond อะไรเงี้ย tier สูงสุดอะไรเงี้ยเพราะว่า
อ๋อ
อ๋อ
ได้ครับ
ไม่มีแก๊งไหนเล่นกับพวกผมเลยผมก็เหงาเหมือนกัน
ได้เลยครับ อ๋อไม่มีใครกล้าเล่นกับพี่พวกพี่บูมเลยใช่ไหม
โอเคครับ
ตอนนี้เป็นโนหนึ่งอะครับไม่ค่อยมีใครกล้าเล่นเท่าไหร่
อืม
เขากลัวเสียของเปล่าหรือเปล่าเพราะว่ามาก็ สู้ไม่ได้สักที ก็เลยคุมลูกไดมอนด์เลยครับ เดี๋ยวผมเบิกรถไม่ขับนะครับเดี๋ยวผมต้องไปทำภารกิจอันใหญ่หลวงของผมนะ
ได้ครับเลย
ได้ครับพี่บูม
พี่เขาเล่นสูงมากเลย
<laughs>